สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ อาร์ตพาเที่ยวนะครับ นี่วันนี้ก็มาอยู่ที่เขื่อนน้ำโจนนะครับ ที่ประจวบคีรีขันธ์นะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะวันนี้เราก็พามา หาจุดกางเต็นท์นะครับ ที่ ประจวบที่คนเขาชอบผ่านกันไม่ค่อยชอบมาเที่ยวนะ เราก็เป็นตัวแทนของคนประจวบนะฮะเชิญชวนมาเที่ยวนะฮะ เราก็จะมีเขื่อนนะฮะเอาไว้ให้มาตกปลานะครับ นี่นะฮะ แพนกล้องดูได้เลยนะ วันนี้ก็จะฝนตกหน่อยนะครับ นี่นะ ก็จะมีจุดกางเต็นท์ สองจุดสามจุด กางได้หมดนะฮะแถวๆนี้ มีเขื่อนแล้วก็ มีจุดตกปลา รอบๆเขื่อนตรงนี้เราก็เป็น หน้าตกปลานะฮะน้ำ นี่นะฮะก็เรามาวิ่งบนสันเขื่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นสันเขื่อนยาวๆแบบนี้ไปเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นทิวเขาที่สวยมากนะฮะ เขื่อนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเริ่มรู้จักกันเยอะแล้วนะฮะใครจะมาก็รีบมานะฮะ เป็นเขื่อนที่ สวยมากแห่งหนึ่งของประจวบนะครับผม คนที่เข้ามาเที่ยวกันเขาก็จะมาเขื่อนนี้ เป็นแบบ ตอนนี้คือมีเพจเอาไปลงและเป็น signature ของประจวบก็ว่าได้หนึ่งที่นะฮะ